คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียน น.เกาะตะข่าย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 นะครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับ ส่วนนั้นก็ยิงปลาครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming นะครับเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming ด้วยงบ 2,500 บาทไปที่เกม Fishing War ครับ Fishing War ตรงนี้ครับคือประมงศึกนะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางครับใต้คลิปนี้ครับ ใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้กดมีระบบออโต้ให้เข้าด้วยนะครับ ไม่ยุ่งยากง่ายๆนะครับทำตามขั้นตอนเพียงไม่กี่วินาทีก็สำเร็จแล้วนะครับใครมีทีเด็ดหรือว่าแหวกกับที่ผมเล่นใช้คำว่าแหวกเลยนะแหวกกับที่ผมเล่นนะเข้ามาลองดูครับจากที่ผมเล่นแล้วเป็นยังไงดูกันว่าได้หรือเสียถ้าเสียจะปรับยังไงถ้าได้จะปรับยังไงลองเร่งเข้ามาดูครับลองเร่งเข้ามาดูนะเร่งเข้ามาเลยนะหรือจะเร่งเท่าไหร่หรือเร่งเข้ามาเลย ผมไปห้องจูเนียร์ครับไปครับ ผมชอบที่7 บาทผมก็ไปที่7 บาทคุณชอบเท่าไหร่คุณก็ไปเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมเล่น7 บาทให้ดูนะครับเริ่มที่7 บาท เล่นตัวใหญ่ก่อนเลยนะเขาเรียกอะไรนะ ไม่เอา เจ็บนะเจ็บนะไม่เจ็บหรอกครับแค่คันๆ
โอ้ย
โอ้โห หายจ้อยเลยครับวันนี้
ข้อมือเข้าเป้า
จ้อยเลยครับ
ยอดไปเลย
เยี่ยมไปเลยครับ ตรงนี้ครับเราคืนมาแล้วนะ 2,500 เราคืนมาแล้วนะ ไม่ตายนะ
ไปเลย
นี่ถ้าตายจะเป็นอย่างนี้ครับ เน้นๆไปเลยครับเน้นๆไปเลยนะเราเลือกได้นะครับตรงนี้ครับกระสุนทะลุยาวนะหยุดที่เอ้าหยุดที่ครับ
หยุด ด้วยพลังแห่งอสูร
กระสุนมันจะทะลุยาวนะเราไปตำแหน่งตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นให้นะครับ จะทุบแล้วนะค้อนมานี่ผมก็จะจ้องจะทุบแล้วไปแล้วหนีไปแล้ว
หยุดนะ
ยังดีครับเข้ามาให้นะ
ความบริสุทธิ์จงเป็นราชา
เจ้า พอครับพอครับพอครับ พอครับพอครับ แหมเจ้าโอ้โหกินไปเยอะเหมือนกันนะครับนั่นน่ะ ตัวกลมเลยนะค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่นนะครับตรงนี้นะดูแล้วนะแววนะมัน
ข้อมือเข้าเป้า
หยุด
มานะวันเนี้ย
ด้วยพลังแห่งอสูร
แววมันมานะแววจะโดนนะ <laughs> มันไม่มีอะไรหวือหวามันแตกยากเลยวันนี้ดูดิ นะมีคนเล่นด้วย 2-3 คนนะ รอไปเรื่อยๆครับรอไปอีกครับ
หยุด
ใครจะหยุดให้อ่ะ
ด้วยพลังแห่งอซัว
โอเค อยากหยุดก็หยุด โดนไปอยู่400กว่าบาทเกือบ500แล้วเนี่ย
ยอดเยี่ยม
นี่เนี่ยเก็บได้ครับเราเก็บได้ ตรงนี้ครับโดนไป205 บาทครับจิบจอยขบวนมาแล้วครับใกล้จะสำเร็จโทษครับ พอขบวนมานี่ เราเล่นคือเราเล่นมาสักระยะแล้วนะอย่างเงี้ย ปล่อยเขาครับปล่อยเขาไปเลยครับนี่เป็นไงครับ กำไรมานิดหน่อยครับ ไปกันครับเก็บให้หมดครับ เก็บให้หมดอย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือครับอย่าให้เหลือเราเก็บได้นะเอาหายไปหลายบาทนี่มา <laughs> หายไหม ขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมา นี่พอถึงตัวปลาหมึกตรงนี้แล้วครับมันจะยากนะปลาหมึกเนี่ย
หยุดนะ
มันเป็นบางช่วงนะปลาหมึกผมบอกไว้เลย เป็นบางช่วงครับปลาหมึกที่เราจะได้จากเขานะ ตรงนี้เราเหลือ เนี่ยไม่ตายแล้ว
หยุดนะ
พอได้ไหม400ไหมไม่ถึงครับ โอ้ได้มาหน่อยไหม ได้มาหน่อยไหม430อ่ะโอ้ได้ไป450โอ้เราเสียไปแค่อันนี้ครับไฮไลท์ของเราตรงนี้ครับ เป็นมังกรครับสุดหล่อตรงนี้ครับ มังกรสุดหล่อตรงนี้ครับ ดูจะเป็นของใครครับทีนี้ครับ ยิงกันยับครับ ยิงกันยับ ใส่ได้ใส่ไม่ยั้งครับ ใส่ไม่ยั้งครับ ของใครอ่ะโอ้โหไม่ใช่ของเรานะของเราไหมไม่ใช่นะครับไม่ใช่ของเรา โอ้โหเสียดายจริงๆครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมีถึง3รอบนะฮะ3รอบผมบอกเขาไว้แล้วไหมผม3รอบ4รอบเลยตรงนี้นะ เก็บอีกครับเก็บอีกนะ เก็บมาครับมังกรมาครับ ของใครนี่ของใครมาดูของใคร เรียบร้อยครับ นั่งดูกันเลย เท่าไหร่ 1,300ไปแล้ว มานั่งดูกันไปเท่าไหร่มี3ไหมเอ้า3รอบครับ4ไหม4รอบครับ ถือว่าจัดจ้านในตำนานเลยทีเดียวครับทีเดียวรอบเดียวเอาอยู่ครับ เราไปดูอีกสักรอบหนึ่งครับมังกรครับ ยังไงครับนี่เราหยุดได้นะ 4,000 นะ รอบสุดท้ายครับ 4,000 หยุดได้แล้วนะ จริงๆแล้วอ่ะ โอเค คุณหลอกดาว นี่แต่ไม่ใช่เราครับโอ้โหหยุดครับหยุดหยุดหยุดโอเควันนี้ผมขอหยุดแค่นี้ครับเมื่อกี้ได้หยุดไปแล้วครับกำไรผมเหลืออยู่แค่448 บาทไม่ถึง500เอ้ยขอยิงสักหน่อยนะ ขอยิงสักหน่อยนะ ดูดิ ไม่ถึง500แล้วครับวันนี้
เข้าเป้า
ได้เท่าไหร่ครับ892อะไรมาครับโอเควันนี้ผมขอจบแค่นี้ละกันใครมีแท็กติกอะไรนะครับเข้ามาได้แต่จริงๆเมื่อกี้หยุดตั้งแต่ที่มังกรก็ได้แล้วนะครับผมเหลือ 2,800 ผมได้300กว่าบาทเกือบ400วันนี้ค่ารถกลับบ้านเองนะโอเค นะครับลิงก์เข้ามาครับลิงก์ใต้คลิปนี้ครับลิงก์กันเข้ามาโอเค วันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ